คลัตช์แข็งนั้นเป็นเรื่องราวของด้านเทคนิคที่วิศวกรนั้นออกแบบมาอย่างดีแล้ว แต่หลังจากที่ท่านใช้รถไปสักระยะหนึ่งด้วยความที่เจ้าของรถนั้นรู้เท่าไม่ถึงการ ก็ไปเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆนั้นให้เปลี่ยนไปจากเดิม ถ้ารถยนต์ของท่านนั้นเป็นรถยนต์ที่ไม่เคย modify มาหมายถึงไปปรับสภาพเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ให้แรงขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่เคยทำแบบนั้น แล้วท่านซื้อแผ่นหวีหรือแผ่นชุดคลัตช์มาใส่เป็นลักษณะของ คลัตช์รถแต่ง นั่นคือที่มาของคลัตช์ของท่านนั้นแข็งนั่นเอง และมันก็ไม่มีความจำเป็น เนื่องจากว่ารถแต่งนั้น สาเหตุที่เขาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้แข็งขึ้น หรือหวีคลัตช์ให้แข็งขึ้นคือเนื่องประโยชน์จากการ เกิดแรงเสียดทานที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าท่านยังเป็นรถเดิมๆ ผมแนะนำให้ใช้ standard เดิมๆ ทุกอย่างจะกลับมาดีคือคลัตช์ไม่แข็งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคลัตช์แข็งจากรถเดิมๆนั้นเกิดจากอะไร ก่อนที่ท่านจะเข้าสู่วิธีการแก้ปัญหา เรื่องของคลัตช์แข็งนั้น ผมอยากให้ทุกท่านนั้นได้เรียนรู้วิธีการหรือหลักการทำงานของคลัตช์ก่อนว่าสาเหตุที่เกิดการแข็งนั้นเนื่องจากอะไรนั่นเอง นี่คือการถอยออกมาจากล้อช่วยแรง หมายถึงการตัดกำลังของเครื่องยนต์ ไปสู่คลัตช์นั้นได้สิ้นสุดลง และนี่คือการต่อกำลังอีกครั้ง เมื่อคนขับนั้นปล่อยคลัตช์นั่นเอง เพราะฉะนั้น การที่ตัดและต่อกำลังได้ผล 100% นั้น เกิดจากแรงกดของสปริง ซึ่งมีผลต่อแรงเสียดทานของวัสดุ 3 อย่าง นั่นก็คือ ข้อที่ 1 ล้อช่วยแรง ข้อที่ 2 แผ่นคลัตช์ซึ่งจะมีการตัดต่อแบบนี้ตลอดเวลา ข้อที่ 3 นั่นคือ แผ่นกดคลัตช์หรือว่าหวีนั่นเอง เพราะฉะนั้น 3 อย่างนี้จะถูกออกแบบมาได้อย่างดีเยี่ยมด้วยวิธีการของวิศวกรผู้ผลิตรถยนต์ วิธีแก้ปัญหาคลัตช์แข็งที่ดีและได้ผล 100% นั่นก็คือ ให้ท่านไปซื้อชุดกดหวีคลัตช์นั้น แบบสปริงออน มา แล้ว ก็ไปเปลี่ยนเป็น แผ่นคลัตช์ที่มีคุณภาพสูงขึ้น หมายถึงแผ่นด้านหน้านี้คือแผ่นที่ จะต้องทำการตัดและต่อกำลังระหว่างล้อช่วยแรง มาสู่แผ่นคลัตช์แล้วถ่ายทอดสู่เกียร์เพื่อทำให้ล้อนั้นเกิดการหมุน เพราะฉะนั้น เมื่อแผ่นความฝืดนี้มีคุณภาพสูง การจับหรือการยึดติดระหว่างการทำงานนั้น ก็จะได้ผล 100% ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้น วิธีการเพิ่มแรงเสียดทาน วิธีแรกก็คือ ทำให้หวีนั้น กดแรง แต่การให้หวีนั้นกดแรง หมายถึงท่านจะต้องเพิ่มแรงในการเหยียบนั้นมากขึ้น หมายถึงขาของท่านจะต้องเจ็บปวดเวลาขับหรือเวลาเหยียบนั่นเอง เพราะฉะนั้นการทำให้คลัตช์นั้นนิ่มขึ้น แต่ประสิทธิภาพ 100% นั่นก็คือเปลี่ยนหวีคลัตช์นั้น ให้อ่อนลง แต่เพิ่มประสิทธิภาพของแรงเสียดทานของหน้าคลัตช์หรือของแผ่นคลัตช์นั้นให้สูงขึ้น นั่นคือวิธีการที่เป็นการตัดและต่อกำลัง จากเพลาเข้าเหวี่ยงสู่ล้อแรง และต่อมายังแผ่นคลัตช์นั้นได้ผล 100% โดยที่ท่านไม่ต้องเหยียบขาแบบแข็งๆนั่นเอง การที่คลัตช์นั้นแข็ง ถ้าท่านออกรถมาแบบ standard หรือแบบเดิมๆ การแข็งของคลัตช์นั้นวิศวกรออกแบบมาไว้เผื่อแล้วว่าขาเหยียบของคนขับนั้นจะต้องพอดีกับแรงกดของคลัตช์ที่เกิดขึ้นขณะที่คนขับนั้นใช้งาน คลัตช์แข็งนั้นโดยมากแล้วจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพให้เปลี่ยนไปจากเดิมโดยที่วิศวกรนั้นออกแบบมา นั่นก็คือเปลี่ยนหวีคลัตช์ หวีคลัตช์นั้นก็จะมีอยู่2แบบ แบบแรกคือแบบดั้งเดิมที่ติดรถมาแบบ standard ที่มีความแข็งปกติที่ถ่ายทอดหรือแรงกดของหวีนั้นได้พอดีกับแรงกดของแรงเสียดทานนั่นเอง แต่ถ้าท่านมีความเชื่อที่ผิดๆไปเปลี่ยนหวีเป็นแบบ2ชั้น คลัตช์ก็จะแข็ง ขาก็จะปวดเหยียบเท่าไหร่ยิ่งปวดยิ่งนานยิ่งปวดเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแผ่นหวีหรือการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ นั่นหมายถึง ท่านนำรถไป modify เครื่องยนต์มา การ modify เครื่องยนต์นั้นทำให้รอบเปลี่ยนแปลงแรงบิดเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น เมื่อแรงบิดเปลี่ยนแปลง การที่ต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งสาเหตุที่เป็นนั้นก็เพื่อเพิ่มแรงกด เพื่อเพิ่มแรงฝืดของแผ่นคลัตช์เพื่อให้เกิดความสมดุลของล้อช่วยแรงและรอบของเครื่องยนต์ที่ผลิตออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว แรงกดที่เกิดความแข็งนั้น เพื่อหวังผลให้รถนั้นมีกำลังที่ดีในขณะที่รถยนต์นั้น ท่านไม่ได้ปรับแต่งเครื่องยนต์อะไรมาเลยเป็นรถเดิมๆเพราะฉะนั้นแผ่นคลัตช์มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้แบบเดิมๆหรือหวีคลัตช์นั้นจะต้องใช้แบบเดิมๆนั่นคือที่มาของทำให้คลัตช์นั้นนิ่ม วิธีลดความแข็งของคลัตช์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือ ใช้หวีคลัตช์แบบแผ่น จากโรงงานก็คือชั้นเดียวแต่ถ้าท่านใช้แผ่นหวีที่เป็นลักษณะของสองชั้นทำให้คลัตช์นั้นแข็งขึ้น แต่ถ้ารถยนต์ของท่านนั้นเดิมๆไม่ได้แต่งหรือ จูน modify เครื่องยนต์มาผมแนะนำให้ใช้แผ่นหวีแบบเดิมๆที่มาจากโรงงาน นั่นก็คือแรงกดนั้นจะพอดีกับรอบและกำลังที่ผลิตออกมานั่นเอง วิธีที่2แนะนำให้ใช้แผ่นคลัตช์ standard ที่มีขายโดยผู้ผลิตรถยนต์นั้นผลิตออกมาขายนั่นหมายถึงแผ่นความฝืดจะได้ความมาตรฐาน เนื่องจากว่าแผ่นหน้าและแผ่นหลังนี้จะมีแรงเสียดทานที่สามารถ ถ่ายทอดกำลังไปสู่เพลานั้น โดยคลัตช์นั้นไม่ลื่น และไม่มีความจำเป็นที่จะเพิ่มแรงกดของสปริงหวีให้มากขึ้น นั่นคือที่มาของคลัตช์นั้นแข็งนั่นเอง อีกกรณีหนึ่งที่ทำให้คลัตช์ของท่านนั้นแข็งนั่นก็คือวาล์วเพิ่มหรือลดแรงดันนั้นเสีย ซึ่งส่วนมากแล้วจะติดตั้งไว้ในห้องเครื่องยนต์ด้านล่าง เมื่อท่านก็มองหาในเครื่องยนต์ ก็จะอยู่มุมขวาติดกับล้อข้างๆล้อ นั่นก็คือเป็นวาล์วเพิ่มหรือลดแรงดัน มีหน้าที่ทำให้คลัตช์นั้นนิ่มนวลนั่นเอง ลำดับถัดมาที่ทำให้คลัตช์ของท่านนั้น นิ่มนวลได้ นั่นก็คือ การเปลี่ยนน้ำมันคลัตช์นั้น อันเก่าทิ้งไปแล้วเอาน้ำมันใหม่ใส่เข้าไป แล้วทำการไล่ลมตั้งแต่แม่ปั๊มตัวบนและแม่ปั๊มตัวล่าง การปรับระยะฟรีของคลัตช์นั้นไม่ได้ทำให้คลัตช์นั้นนิ่มนวลลง เพราะฉะนั้น คลัตช์โดยปกติแล้วจะมีระยะฟรีนิดเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อท่านปรับระยะฟรีเพื่อหวังผลให้คลัตช์นั้นเกิดความนิ่ม ไม่สามารถที่จะทำได้ นั่นหมายถึงคลัตช์อาจจะมีปัญหาเรื่องการลื่นและวิ่งไม่ออกนั่นเอง การเลือกใช้น้ำมันที่มีคำว่า.3 หรือ.4 .3 หมายถึงระดับของความร้อน ความร้อนระดับ 3 ระดับ 4 นั้นจะมีความร้อนที่ต่างกัน